สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมและในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับผมที่ลุงนั้นจะมาตามหาตัวละครที่บอกเลยว่าเป็น top meta ของตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับน้องโครอีกาดำผู้ไร้หัวใจนะครับผมสาเหตุที่ลุงต้องหาเนาะเพราะว่าในรอบนี้นะครับผมมันมาเป็นแพ็คที่เพิ่ม rate ขึ้นมานะครับผมลุงแอบเข้าไปดูในแฟนเพจของ LINE เกมเศรษฐีแล้วไปที่เรียบร้อย พบว่ามีคนเปิดได้แบบตัวโครนะครับผมเลยจากแพ็คนี้เนาะเป็นจำนวนมหาศาลนะครับผมซึ่งลุงก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้น ถ้าเกิดว่าลุงไม่ได้เปิดเจอตัวละครเลยนะครับผมลุงอาจจะหมดไปประมาณ130,000ได้นะครับผมเพราะว่าของดองที่ได้ทำการสะสมแล้วก็เปิดไปนั้น ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่เห็นไหมล่ะได้มาแค่นี้นะครับผมแค่หมวกเนาะ สิ่งที่หายากก็คาถาเหรอไม่น่าไอเนี้ยน่าจะหายากกว่านะครับผมก็คือปีกของโคร เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมเพราะว่าลุงไม่อยากใช้เทพีไนกี้เลเวล29อีกต่อไปแล้ว โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับแพ็คแรกนะครับผมก็เปิดเจอเลยนะครับผมปีกง่ายก็ง่ายอยู่นะเนี่ยแพ็คต่อไปนะครับผมก็เป็นตะขอทั้งหมด อ๋อตะขอนี่หาง่ายใช่ไหม ถุงมือหาง่ายกว่านะครับผมเรียบร้อยนี่ไงบอกแล้วว่าถุงมือ เอา <laughs> ตอนแรกปีกออกอ่ะก็นึกว่าปีกจะหาง่ายอ่ะไม่ใช่นะครับผมโอ้ my god เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้เปิดไปไม่ได้ดูเลยนะครับผมว่าเพชรหมดไปเท่าไหร่แล้วแต่อย่าลืมนะครับผมมันแพ็คละ500เนาะแล้วก็ไม่มีบวกอะไรเลยเหรอ ไม่มีของแถมเหรอครับแพ็คละตั้ง500ลงไปดูแป๊บนึง อ๋อแล้วก็เพชรที่อยู่ในกล่องของขวัญนะครับผมมีทั้งหมดอีก100,000ที่ไม่ได้กดรับ สรุป GM ก็จะเอาของผมไปหมดเลยเหรอ ใจร้ายไปป่ะ ลุงเข้ามาทำไมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมลุงโดนหลอกครับ ลุงโดนใครหลอก ลุงโดนตัวเองหลอกกดไป หมด 20,000 ก็ยังโอเคนะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้นะครับผม 20,000 เพราะว่าเจอแต่ถุงมือ แล้วก็เข็มขัดครับ เข็มขัดปะเข็มขัดนะครับผม เป็นเข็มขัดที่แปลกนะครับผมเป็นเข็มขัดที่ไม่ใช่วงกลม อุ้ยนั่นไงปีกมาอีกแล้วเฮ้ยแต่เราหาปีกอีก10โอ้โหเสียงเรียกของโคเดี๋ยวก่อนนะเสียงเรียกของโคคืออะไรอ่ะ คืออันสุดท้ายเหรอ คืออันที่เอา A ไปรวมเหรอ เฮ้ยแต่มันก็ดีนะเนี่ยเราอ่ะได้สูงสุดคือเสียงเรียกของน้องโคร และตัวละครล่ะ ไม่มีไง โป๊ะยัง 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 ลุงว่ามันแปลกๆเสียงเรียกของโพ อ๋อลุงก็ต้องหาพวก A กับ A บวกอีก8อันใช่ไหม <coughs> แต่คาถายังไม่ออกเลยนะ สวยละ ลำบากแล้วครับผมหมดไป 20,000 อย่างรวดเร็วนี่ไงคาถาบาดแรก คาถาเหลืออีก4แล้วก็ปีกเหลืออีกเท่าไหร่ ปีกเหลืออีก เท่าไหร่แล้วเนี่ย เราต้องหาปีก8อ่ะตอนนี้มันออกปีกออกมา3 4ปีกเหลืออีก4คาถาเหลืออีก4เท่ากันนะครับผม ไอดีนี้น่าจะคาถาเลยเนาะที่หายาก หมดไปจะ 10,000 แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สิจะ 100,000 แล้วนะครับผม หมดไป 30,000 แล้วครับ เพชรไหลอย่างกันน้ำเลยโหดเกินปกติแพ็คละ200นี่แพ็คละ500ไม่รวยจริงอะทำไม่ได้นะครับผมอีเวนต์อะไรแบบนี้ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปลูกรักจัดไปลูก ปีกได้มาอีกแล้วนะครับผมปีกเหลืออีก3ครับผม นอกนั้นเป็นคาถาล้วนๆปีกเหลืออีก2ครับ เอาละครับผมคาถาครับคาถาไหมครับ ปีกเหลืออีก1ครับผมปีกมาครบแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไหนขอลองไปแลกหน่อยสิ โอ้โหปีกเกินด้วย อ่ะเสียงเรียกแห่งสุสาน จึ๊บ ครบหรือยังเนี่ย อีกอันหนึ่ง ปัญหาก็คือ คาถาจ้า 30,000 ขาดคาถาจ้าเดี๋ยวนะคาถามันรวมได้แบบนี้ถ้าเกิดว่าคาถามันรวมได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม สรุปก็คือไม่ได้นะครับผมคาถาหาสดงดรวม จบข่าวเราไปเปิดหากันต่อนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหลือแค่99,119แล้วคาถาอีก4ก็ยังอีก4คาถาอีก4คาถาอีก4คาถาอีก4โอ้ปีกใหม่ละพอก่อนได้ไหมปีก เราสามารถเอาปีกไปแลกคาถาได้ไหมครับผม คิดว่าไม่น่าจะนะ ปีกใหม่แล้ว ผมไม่ต้องการปีกครับผมผมต้องการคาถาครับผม ตอนนี้คือทองเพชรลดลงไปเรื่อยๆเนาะ แบบ คิดว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะไปสุดตรงไหนนะครับผมอย่าบอกนะว่าเพชรจะหมด flash sale เหรอมาขายแล้วตอนนี้ครับผม หรือว่าให้ตัวละครออกมาเลยเราจะได้ไม่ต้อง ไปพะวงเรื่องคาถา เธอ ตอนนี้เขาหมดไป 50,000 แล้วนะเธอ เกินไปปะไอตัวละครเนี่ย โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ ยังไม่มา เฮ้ยมันสุ่มเพลินเนาะนี่ไงกระทามาละอีกอันนึง เดี๋ยวกระทาอีก4นะครับผมอัตราการ drop rate ทุเรศมาก เริ่มมีคำหยาบคายเกิดขึ้น เพราะว่าดูแบบจำนวนเพชรที่หายไปนะครับผม ตัวนี้หมดไป100,000ปะ จริงดิ กระทาเหลืออีกเท่าไหร่นะกระทาเหลืออีก3เหรอ โอ้โห คุณพระ คุณเจ้าคุณช่วยคุณกล้วยแล้วก็คุณทอด เดี๋ยวนะผมควร save เพชรผมไว้หรือเปล่า โดยการซื้อคาถามันมีให้ซื้อไหม เป็นครั้งแรกที่ผมจะเติมเหรอ ขอดูหน่อยดิ โค คาถาเดี่ยวๆเลยมีอันนึงตรงนี้ ไม่มี สุดยอดปักเอก อีเวนต์อะไรอ่ะ อ๋อเปิดอนุบาตอีเวนต์คืออะไร เลือกวัตถุดิบแต่มันก็แพงเกินเนาะเพชรหมดก็ช่างแม่งก็แล้วกัน เรียกว่าช่างแม่งแหละ ก็มันจะหมดอ่ะให้มันทำไงอ่ะผมก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากผมต้องสุ่มผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม ผมก็สุ่มตามปกติแต่อาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีของผมที่ไม่ตรงของ GM ที่เขาจะต้องแจกการ์ดหรือเปล่า ปีกหยุด <laughs> คาถาอันที่ อีกสองคาถาอีกสอง คาถาอีกสองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวัเทมิ เกี่ยวอะไรกับพระพุทธเจ้า ทำไมก่อน ผมต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ตอนนี้จิตใจผมแบบล่องลอยมากเพราะว่าเพชรทั้งหมดที่ผมสั่งสมมานั้นได้อันตรธานหายไปทั้งหมดแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย ที่ร้อยลี่ ที่ร้อยนะ ที่ร้อยจุ๊บ ที่ร้อยเย่ บอกให้ปีกหยุด เขาเปิดเจอตัวละครกันได้ไง โกงปะ จาก130,000เหลือ59,000 58,000แล้วครับผม แล้วมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยโอ้ยเพชรอะไรอย่างกันนะเนี่ยชอบเห็นใช่ไหมเพชรเยอะ ถ้าตัวไม่โหดดูไม่หาหรอกนะบอกไว้ก่อน สรุปก็คือไม่โหดโอเคครบ หลอกตัวเองปะ แกหลอกตัวเองปะ แกเหลืออีกหนึ่งอัน แกหลอกตัวเองทำไมเนี่ย เดี๋ยวเขามาดูแพ็คนี้ดิ12,000โอ้โห ได้ตัวละครไปอีกหนึ่งตัว ตัวละครที่มาในอีเวนต์ลูกอมดาวอะโคตรแพง ปกติมัน 3,000 ไม่ใช่เหรอ 3,000 4,000 คาไทยอันนึง อันสุดท้ายมากร้ายที่สุด เราหลอกตัวเองว่า โอ้ยเหลือคาไทยตั้ง5อันแน่ GM เหลือคาไทยตั้ง5อันให้ออกอันแรกมาหน่อยไม่ได้เลย หลอกเขา เห็นไหม เห็นไหม หลอกได้ <laughs> หลอกตั้งแต่นี้แต่แรกวะ โอเคหมดไป100,000เหรอ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ แล้วผมต้องแลกไหมเนี่ยผมต้องแลกนะครับผมอีกาให้มันครบ ปิดได้อีกตัวนึงอ่ะ ดูดิ โอ้โห โอเคกดรับโครมาแล้วครับผมตาน้ำเรียบร้อย และที่ผมมาทำวันนี้นั้น คุณคิดว่าผมจะทำภารกิจของโคร ได้ อย่างรวดเร็วหรือไม่นี่น้องวินดี้เก็บไปก่อน เปลี่ยนเป็นคอนคูณนี่ใส่ไป จีก็ไม่ใช่เป็นจะดีโอ้โห แต่หมดไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ 80,000เนาะเอ้ยไม่ถึงแสนนี่ อุ้ยแค่ 80,000 เอง ถือว่าทุบสถิติทั้งหมดที่เคยทำมานะครับผมนี่ไงอเล็กแซงได้ Evo Core S บวกรับ200 เพชรฟรีภายในวันที่30 19แล้วยังไงต่อผมไปดูภารกิจของผมก่อน นี่อาควาอารีนาเพิ่งทำนะครับผมจะเลินละ ตำนานโคเหรอ แกก็เกินไป เงาของโคเอาไปทำอะไรอ่ะ แต่ยังไงเราก็ไม่ทำอยู่แล้วเนาะแต่อยากรู้อ่ะ ขอเสือกหน่อยอ๋อเงาของโคเพื่อที่จะเอาเพชร คืน มาทั้งหมด 3,000 สูงสุด คุ้มกี่โมง เอาเป็นว่าได้มาแล้วก็แล้วกันนะครับผมยินดีกับคุณลุงด้วยนะครับผมที่ ใช้เพชรได้คุ้มค่านะครับผมคุ้มแล้วจริงๆเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไม่ต้องหมดเยอะเท่ากับลุงก็ได้เนาะ30,000ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับตัวละคร แบบนี้ ไปแล้วครับผม จุ๊บจุ๊บ